สวัสดีชาว Minecraft ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่กับผมเช่นเคยนะ ก็จากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าผมจะสร้างบ้านให้คุณลาลี่ก็ มาสร้างบ้านให้คุณลาลี่กัน เลยแต่ว่าคลิปหน้าผมอาจจะสร้างบ้านให้ทูมทูมนะเพราะว่าทูมทูมเขาอยู่ในคอกม้านี่มานานละ ผมว่าต้องสร้างบ้านทูมทูมหน่อย โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลย เราจะมาสร้างบ้านให้คุณลาลี่ซึ่งผมต้องทำอุปกรณ์คุณลาลี่บ้านคุณลาลี่ต้องดีกว่าบ้านของกูเขาขนาดกูเรียกกูยังเรียกว่าคุณลาลี่เลย เพราะฉะนั้นผมจะสร้างบ้านคุณลาลี่ด้วยคอนกรีต ก็เดี๋ยวไปเอาวัตถุดิบกันก่อน โอเคเราหาวัตถุดิบกันได้แล้วก็ไปหาสถานที่ตั้งที่จะสร้างบ้านผมว่า คุณลาลี่น่าจะสร้างบ้านไว้น่าจะแถวๆนี้แหละใกล้ๆฟาร์มแกะ ก็ลองดูว่าจะ work ไหมนะ บ้านคุณลาลี่ผมจะเอาเป็นกำแพงสีขาวหลังคาสีแดง นะ ก็ประมาณนั้น อย่างแรกก็วางบล็อกเลยประมาณ6บล็อก ก็วางแนวอย่างนี้ประมาณ7บล็อก ก็ ประมาณนี้หรือใครจะเอาไปตกแต่งก็ได้ ซึ่งผมจะทำเป็น2ประตูซึ่งก็ น่าจะใช้ได้ก็วางอีกบล็อกหนึ่งก็ได้นะ6 ถึง 7บล็อกนี่แหละจำไม่ได้ละ ก็ วางลงไปก็ วางอย่างนี้ วางลงไป วางไปก่อน มันไม่ได้ดิเฮ้ยเดี๋ยว มันต้องขูด2บล็อก2ประตูอย่างนี้ ซึ่ง วางบล็อกลงไป วางบล็อกลงไปกันดีกว่า วางเอาบล็อกไม่พออีกโอ้ย โอเคผมก็ได้ไปทำบล็อกมาแล้วนะก็ต่อเติมเลย ซึ่ง บ้านที่ผมจะทำก็เป็นประมาณนี้เป็นบ้านทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ให้คุณลาลี่มานั่งเรือเดี๋ยวผมขอสร้างแป๊บหนึ่ง โอเค วางกระจกลงไปก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ วางลงไป กระจกก็เป็นกระจกใสเพราะว่ายังไม่มีสีฟ้าย้อมมาผมตอนแรกผมตั้งใจว่าจะเอาสีฟ้านะแต่ว่ามันไม่มีสีฟ้าย้อมก็เลยเอากระจกใสไปก่อนนะคุณลาลี่ นะ โอเคหลังจากนั้นก็ตกแต่งทางเดินสักหน่อย ก็เอา ที่ขุดมาขุดกันเลย แป๊บนึง โอเคขุดกันเลย โอเคขุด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  ทำเป็นทางเดินอย่างนี้เหมือนหมู่บ้าน NPC นะแต่ว่าก็ทำให้คุณลาลี่ เขาน่าจะดีใจนะดู โอเคเสร็จแล้วผมวางประตูวางอะไรเสร็จแล้วก็วางเรืออะไรเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวไปหาคุณลาลี่ก่อนแป๊บนึงไปเชิญคุณลาลี่มานั่งเรือนะ คุณลาลี่ไปหาคุณลาลี่กันว่า คุณลาลี่ครับผมทำบ้านให้แล้วครับ โอเคคุณลาลี่ผมทำบ้านมาให้แล้วคุณลาลี่ขึ้นบ้านเลยผมทำพิธีขึ้นบ้านมาให้แล้ว คุณลาลี่ คุณลาลี่อยู่ไหนไหม ผมว่า เปิดประตูไว้ดีกว่านะ แต่ว่า เปิดประตูไว้ดีกว่าอะ จะได้ออกง่ายแล้วก็ทุบเรือทุบโอเคโอเคมันใกล้มืดแล้วโอเคคุณลาลี่โอเคตีผมโอเคโอเคอย่าตีผมมาโอ้อย่าตีผมคุณลาลี่เดี๋ยวผมตาย โอเคคุณลาลี่ตามผมมาเลย คุณลาลี่ครับ ผมทำบ้านให้คุณแล้วครับตามผมมาเลยครับ มานี่คุณลาลี่ ปักทอดไว้ให้ด้วย มานี่คุณลาลี่คุณลาลี่อยู่ไหมฮัลโหล ตามมาสิ เร็วๆ เดี๋ยวเปิดประตูให้คุณลาลี่เข้าคุณลาลี่อยู่ไหนเอาคุณลาลี่เข้ามาแล้วโอ้ตี คุณลาลี่นั่งเรือนั่งเรือ นั่งเรือโอเคคุณลาลี่โอเค โอเคนั่งเรือแล้ว นี่ไงคุณลาลี่เขามีความสุขมากเลย ว้าว ปักทอดไว้ให้หน่อย ปึกปึก แล้วก็ โอ้ยคุณลาลี่อย่าตีผม คุณลาลี่ เขาน่าจะดีใจน่าดูเขาให้ตลอดเวลา โอเคก็ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับทำบ้านให้คุณลาลี่คลิปหน้าผมอาจจะทำบ้านให้ ทูมนะแล้วก็เปลี่ยนจาก เอาทูมมาอยู่ในบ้านใหม่แล้วก็ให้ ไข่ดาวม้าของผมผมตั้งชื่อว่าไข่ดาวแล้วให้มันไปอยู่ในคอกโอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ ก็ คลิปหน้าก็จะทำอะไรก็ติดตามดูนะ ขอบคุณ ที่รับชมมาถึงตอนจบบ๊ายบายจ้า